นี่ด้วยความหวังดีจากแม่นะเบียร์เดอะวอยซ์ผู้ใหญ่น่ะเขาเมตตาเราแล้ว
นึกว่าเรื่องจะจบแล้วล่ะค่ะทุกคนในประเด็นหนุ่มกรรชัยกับเบียร์เดอะวอยซ์ค่ะ แต่ล่าสุดประเด็นเรื่องที่พี่หนุ่มถอดฟ้องน้องเบียร์ยังมีต่อนะคะ จนแม่ลีน่าจังต้องออกโรงพูดแทนพี่หนุ่มว่าพี่หนุ่มถอนฟ้องเพราะเมตตาจริง ก่อนหน้านี้ค่ะ พี่หนุ่มกรรชัยออกมาเปิดใจว่าตนได้ถอนฟ้องน้องเบียร์เดอะวอยซ์แล้วเพราะว่ามองว่าเป็นเรื่องเล็กและไม่อยากให้น้องต้องเจอกระบวนการขึ้นศาลยื่นประกันตัวพี่หนุ่มย้ำว่าไม่ได้ถอนเพราะกลัวแพ้แต่เพราะเมตตาและไม่อยากทำร้ายกันด้วยความโกรธแค้น
แต่ไอ้ประเด็นของพี่เนี่ยที่พี่ถอนให้น้องเบียร์เนี่ย พี่อ่ะค่อนข้างจะมั่นใจว่ามีการประทับรับฟ้องแน่นอน
ล่าสุดค่ะวันนี้น้องเบียร์มีความเคลื่อนไหวอีกครั้ง โพสต์ข้อความว่าความจริงและความยุติธรรมไม่ได้ต้องการความเมตตาขอบคุณค่ะ
สุดท้ายแล้วถ้าเกิดศาลประทับรับฟ้องเนี่ยน้องเบียร์ก็ต้องเข้าอยู่ในห้องขัง
เข้าเลยเหรอคะ
แล้วเขาต้องไปประกันตัว
อืม
และไปคอมเมนต์ใต้โพสต์เพิ่มเติมว่าพูดว่าคดีมีมูลแน่นอนได้ยังไงในเมื่อถอนก่อน
คือพี่เป็นผู้ใหญ่แล้วอะแล้วน้องก็เป็นเด็กอะแล้วถ้าเกิดว่าอย่างเงี้ยไม่อยากให้น้องก็ต้องไปเป็นแบบนั้นอะไรอย่างเงี้ย
หลายคนมองว่าเบียร์ยังคงติดใจในคำพูดบางอย่างจากฝั่งพี่หนุ่ม ต่อมาค่ะ แม่ลีน่าจังผู้เคยมีประเด็นฟ้องร้องกับพี่หนุ่มก็ออกมาพูด
เหมือนกันพี่หนุ่มกรรชัยกำเนิดพลอยเจ้าพ่อรายการโหนกระแสเขาก็ถอนฟ้องแม่ลีน่าโดยที่ยังไม่ได้ไต่สวน
ซึ่งทางแม่ลีน่าจังก็ได้พูดในคลิปแบบชัดเจนเลยนะคะว่าพี่หนุ่มกรรชัยถอนฟ้องเบียร์เดอะวอยซ์เพราะเมตตาไม่ได้กลัวแพ้และมองว่าน้องยังเด็กไม่อยากให้น้องต้องมีคดีติดตัว ถ้าคดีถูกศาลประทับรับฟ้องแม้จะลงโทษเบาเช่นรอลงอาญาหรือแค่เสียค่าปรับก็ยังกลายเป็นประวัติที่ไม่ดี
กรณีของหนุ่มกรรชัยกำเนิดพลอยที่ไปถอนฟ้องเบียร์เดอะวอยซ์เขาเมตตาเบียร์เดอะวอยซ์นะ
ก่อนหน้านี้นะคะทางพี่หนุ่มก็เคยฟ้องแม่ลีน่าจัง จริงๆนะโดยเรียกค่าเสียหาย 5 ล้านบาทและมีทนายตุ๋ยเป็นผู้ดำเนินการให้แต่สุดท้ายก่อนถึงวันไต่สวนมูลฟ้องพี่หนุ่มก็ถอนฟ้องแม่ลีน่าเช่นกันด้วยเหตุผลเพราะความเมตตา
ก็เคยฟ้องแม่ลีน่าโดยมีทนายตุ๋ยเนี่ยเป็นทนายให้แล้วเรียกค่าเสียหาย5 ล้านบาทแต่ว่าพอถึงวันที่ศาลนัดไต่สวนมูลฟ้องน่ะพี่หนุ่มกรรชัยเขาก็เมตตาแม่เขา
แม่ลีน่าจังนะคะก็ยังเล่าเสริมว่าทางตัวแม่ลีน่าจังก็ตกลงถอนฟ้องกลับเช่นกันเพราะทนายตุ๋ยพูดจาดีมีมารยาทให้เกียรติกันจากนั้นต่างฝ่ายก็ไม่เคยขุดเรื่องนี้ขึ้นมาอีกเราไม่มีข่าวไม่ดีไม่มีดราม่าไม่มีอะไรให้เสียหายย้ำว่าพี่หนุ่มเป็นคนมีน้ำใจและมีเมตตาจริงไม่ใช่คนที่กลัวแพ้คดี แม่ลีน่าจังเตือนน้องเบียร์ด้วยอีกว่า เมื่อผู้ใหญ่เมตตาแล้วก็ควรรู้จักหยุด อย่าเอาเรื่องนี้ไปพูดให้กลายเป็นว่าคู่กรณีถอนฟ้องเพราะกลัวแพ้เลย
เราก็อย่าเอาประเด็นเนี้ยมาเล่นข่าวเลยว่าเขาเนี่ยที่ถอนฟ้องเพราะว่าเขากลัวแพ้สู้ไม่ได้ นะเชื่อแม่ลีน่าดีกว่านะจ๊ะ